ผัดว่าอีกล่ะ โอ๊ย อัน ผิงอันกับพี่แผนติดใจว่าซั่นว่า <chuckles> ไม่ เขาไปกด กดหัวใจให้ไง แม่นบ่แผนลูก โอ๊ย ขอบ ขอบคุณค่ะ พี่วรชอง บอกว่า <chuckles> กินด้วยพี่สุ <chuckles> มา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  ระวังนะ พี่วันละช่องไม่กลัวเหรอ ผู้ชายมาบ้านเนี้ย เจ้าบ้าน เจ้าบ้านเนี่ยชอบอมลึดอมลึดนะ <chuckles> เดี๋ยวขึ้นไปคุยกับแม่สุนะคะ ได้ได้ได้หนูลูก ได้เลยได้เลย สวัสดีค่ะ คุณผัดไทย อืม สวัสดีค่ะ คุณพี่วันละช่อง สุดหล่อนี้ ผัดไทยก็บอกว่าสวัสดี เอ่อ คุณวันละช่อง แล้วก็ให้หัวใจมาหนึ่งดวงนะคะ อืม วันละช่องเราได้หัวใจไปแล้วหนึ่งดวงนะคะ อืม ขับรถไปรับลูกนะคะพี่สุ น้องเมย์ขับรถดีๆเด้อ อือหือ น้องเมย์มีธุระก็ไปนะ ไม่ต้องห่วงพี่ ผัดไทยก็คุณเมย์คุณเมย์ทูจ้าแล้วก็ให้หัวใจมาหนึ่งดวงนะคะ วันละช่องก็น้องเมย์สวัสดีครับ คุณแผนน่ะ คุณแผนเอ่อของเราก็พิงพิงอุ้ยเลอะอุ้ยหัวให้หัวใจปิงปิงมาแล้วก็ แล้วก็ให้หัวใจมินิมาร์ทมาด้วย อืม พิงแผนติดตามแล้วครับ แผนหยอกเล่น แผนหยอกเล่น อืม คุณกิตคุณกิตคุณกิตขอบคุณนะคะที่มา ให้ให้หัวใจมินิบัสเหมือนกันนะคุณกิต <laughs> สวัสดีครับคุณเมย์น้องกาก็อ่านอ่านข้ามเฮ้าเลยว่าสันว่าเอ้ายุใสหาเว้าหลายพี่อ่านทุกคอมเมนต์น้องกาวิน้องกานี่ก็ได้มาหาว่าแต่ผู้เฒ่าอืมคุณวรช่องก็น้องว่าเอ่อพี่วรช่องก็สวัสดีครับ คุณผัดไทย น้องเมย์ก็ สวัสดีคุณอ่ากรีดสุดหล่อเหมือนกันฮัลโหลฮัลโหลว่าสันว่า พี่วันละช่องก็สวัสดีครับน้องกาอืม <laughs> พิงอันก็ครับพี่แผน พิงกะหยอกเล่นค่ะว่าสันว่า มักเฮ้ยอย่าว่าเด้ออีแม่ก็มักคนหยอกเด้อีแม่มักมักตัวคันคนบ่หยอกนั่งอยู่ซื่อนี่อีแม่มึนตัวปานใดมันสิมาหยอกกูน้อว่าซั่นน่ะพอแล้วมามึนบักห่านี่ซะเนาะว่าแล้วตากึ่งมึงเกิงใส่เขาพุ่นน่ะเออนั่งนั่งปั่นต่อไว้เนาะเออ <laughs> น้องกาก็ พี่วันละ พี่วันละสองสองดีค่ะว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่วันละช่องก็ตอบมา บ่แม่นสองเด้อน้องกา <chuckles> เบิ้ลสามเบิ้ลสี่เวลาล่ะ <chuckles> คุณกิตก็สวัสดีครับ เอ่อ คุณกาคนจันทร์ อืม น้องผัดไทยก็ อ่า เติมหลังคาให้คุณวันละช่อง อยากให้เล่าเป็นโจรห้าร้อยว่าซั่นว่า ฮะ ได้เท่าใดแล้วตอนนี้ ได้เท่าใดแล้ว อ่า น้องผัดไทย เขียนให้พี่หน่อย แกได้เท่าไหร่แล้ว เออ อืม ผิงอันก็ แม่สู้ แม่สู้ หัวเราะกิ๊ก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 มาน้ำตาแตกมาว่าซั่นว่า แตกแต่น้ำ โอ๊ะ โอ้ เว้าผิด แตกแต่น้ำตาเด้อ น้ำแนวอื่นบ่แตกแม่นบ่ผิงลูก เออ คุณเมย์ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบนะครับ เอ่อ แต่อย่าให้ ให้ใครแซงว่าซั่นว่า อืม ขอบคุณครับคุณผัดไทย เออ พี่วันละช่อง ของข่อยมีสามช่องไปให้เจ้าเบิดยังเหรอ เช็คให้แหน่ <chuckles> ตีสาม ตีสามจาน จานนี่ ติ โอ้ <laughs> เปิกเปิดเปิกเปิกว่าซั่นว่า <chuckles> ค่ะขุนแผน เราไม่ให้ใครแซงอยู่แล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พระเจ้าคุ้มครอง นะหายไวๆเร็วๆ แล้วก็ไหว้มาแล้วก็ให้หัวใจแล้วก็ อ่ะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรอะน้องเมย์ ฮะ น้องกาบอก แม่น แม่นพิงตีซี่ก็บ่ได้ไปขึ้นว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะ ขออีกสี่นาที ขออีกสี่